เอ่อ CPALL นะคะ ง่ายๆสั้นๆ
ครับ
เมื่อวานออกมาดีกว่าคาด ซึ่งเอ่อถือว่าดีมาก เพราะว่าเอ่อตัว ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยเอ่อวันก่อนเขาเขาออกมาต่ำคาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
CPALL ออกมาดีคาดเนี่ยก็แปลว่าตัว เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมันดีจริงๆนะคะกำไรหลัก หกจุดห้า พันล้าน บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว เอ่อตัวยอดขายเนี่ยยังโตได้เล็กน้อยนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ หลักๆก็จากตัวเอ่อการขยายสาขา เพราะว่าตัว Same Store Sale ของ ซี วี เอส เนี่ยเอ่อติดลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ เหตุผลง่ายๆเอ่อหนึ่งฝนเยอะในไตรมาสนี้
อืม
แล้วก็เอ่อฐานเงินหมื่นสูงในเอ่อไตรมาสสามเอ่อปีที่แล้วนะคะนั้นเขียนผิด
ครับ
เอ่อตัวที่ CPALL เด่นกว่าทุกคนเนี่ย ตอนนี้เรารู้แล้วล่ะค่ะว่ายอดขายทุกคนเนี่ยมันมันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้ากำไรมันจะโตได้มันต้องโตจาก Margin นะคะ สิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือ Margin จาก Ready to Eat Food ที่เอ่อเพิ่มขึ้นสูง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เอ่อเมื่อวานคุยกับทางผู้บริหารถามว่า Ready to Eat เนี่ยมาจากอะไรก็มาจากผลไม้พร้อมทาน มาจากอีกหลาย ๆอย่าง
อืม
แล้วก็มีกาแฟกระป๋อง Starbucks ด้วยนะคะ ที่ขายดี
โอ้โฮ
ประมาณนี้ค่ะเอ่อเรียบๆเอ่อสั้น
ครับ
ๆ ง่าย ๆ ก็เทรดที่ไม่แพงคุณภาพหุ้นดีเอ่อปีหน้า พี อี เนี่ยแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า เท่านะคะ เราแทบจะไม่เคยเห็น CPALL เทรดถูกอย่างนี้เลย ถ้าเทียบกับ สามสิบ เท่าเอ่อสมัยก่อนนะคะ ถึงแม้ว่า earning จะไม่ได้หรูหราอะไร แต่ว่าเอ่อยังเติบโตได้ แล้วก็ valuation เนี่ยลงลึกมากเอ่อแนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นของ Commerce เอ่อราคาเป้าหมาย แปดสิบ บาทค่ะ